ก่อนคัดเอเชียนคัพ ทีมชาติไทย ขึ้นอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกหลังจบรองแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยได้ข่าวดีหลังจบการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด คิงคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่จังหวัดกาญจนบุรีแม้ ช้างศึกจะป้องกันแชมป์ไม่สำเร็จก็ตาม ทีมชาติไทยจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบห้า หลังลงสนาม สอง นัด เอาชนะทีมชาติฟิจิ สามถึงศูนย์ ในรอบรองชนะเลิศก่อนแพ้ให้กับทีมชาติอิรักแบบหวุดหวิด ศูนย์ถึงหนึ่ง ในรอบชิงชนะเลิศ ผลงานทั้งสองนัดดังกล่าวทำให้คะแนนสะสมอันดับโลก ฟีฟ่าแรงกิ้ง ของทีมชาติไทยเมื่อบวกลบกันออกมาแล้วจะได้เพิ่มมาเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด คะแนนรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองจุดสองสี่ คะแนน ทำให้อันดับโลกทีมชาติไทยขึ้นจาก หนึ่งร้อยสอง มาอยู่อันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง แบบไม่เป็นทางการโดยแซงหน้าตรินิแดดแอนโตเบโกที่โดนลบไปถึง แปดจุดหนึ่งสอง คะแนนเหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบจุดเก้าเก้า คะแนนหลังเสมอกือราเซา ศูนย์ถึงศูนย์ และแพ้จาเมกา ศูนย์ถึงสอง ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟ แม้ยังไม่เพียงพอกลับมาติดท็อป หนึ่งร้อย ในฟีฟ่าแรงกิ้งแต่ก็เป็นเรื่องดีของทีมชาติไทยก่อนลุ้นคว้าชัยชนะจากทีมชาติไต้หวันทั้งสองนัดในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบ สาม วันที่ เก้า และ สิบสี่ ตุลาคมนี้เพื่อลุ้นแชมป์กลุ่มดีไปเล่นรอบสุดท้ายที่ซาอุดีอาระเบียต่อไป